สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ่า โทษทีเด้อ สวัสดีมือเดียวเนาะ จับกล้องอยู่ สิพามาเบิ่งตู้เย็น <laughs> ตู้เย็นนอกบ้านพี่ใยแก้ว อันนี้คือคือ อ่า มันจะเป็นระเบียง ระเบียง ระเบียงห้องเนาะ อันนี้ห้องที่พี่ใยแก้วพักอยู่ อันนี้มันจะเป็นระเบียงข้างนอกที่ออกมาได้ อันสิพามาเบิ่งตู้เย็น ทั้งไทยทั้งลาว เว้าผสมกัน อะไรที่มันแบบว่าเราจะทำกินพรุ่งนี้หรืออะไรที่ไม่ต้องฟรีซเราก็มาใส่นี้ไว้ มาวางตรงนี้ไว้ อันนี้ <laughs> บันโถของพ่อใหญ่ ปลาเปอร์ ดู ปลาแข็ง แข็ง แข็งปก เอามาไว้นี่จ้ะ เอามาไว้ข้างนอกนี่จ้ะ ปลา จะพามาดูตู้เย็น <laughs> ตู้เย็นจำเป็น ตู้เย็นข้างในมันอันนิดเดียวเนาะ แต่ว่ามันก็ใส่ได้ แต่ว่าอันนี้มันอยากให้มาเบิ่ง อ่า พ่อใหญ่เขาทำไว้ให้ ดู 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 อัปเดตให้เบิ่ง อัปเดตให้เบิ่ง อันนี้มันก็จะเป็น อ่า เวลามันลมเนาะ เอาขยางก็เลยเกี่ยวไว้ ใส่แบบนี้ไว้ อันนี้ใส่ผักไว้ ใส่ผัก โอ๊ย โอ๊ย ใส่ผัก ใส่ผัก อ๋อ เดี๋ยวนะ พี่จะหันให้ดูเนาะ โอ้ย หนาว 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 อย่างนี้ อย่างนี้จ้า เป็นกล่องโฟม เป็นกล่องโฟม นี่ วิธีเก็บผัก วิธีเก็บผัก เพราะว่าไม่มีตู้ข้างนอก ไม่มีตู้ข้างนอกที่จะใส่เนาะ ก็เลยต้องเอามาเก็บแบบนี้จ้ะ เอามาเก็บไว้แบบนี้จ้ะ เนาะ เออ ว่าแล้วก็เอาขิงไปต้มน้ำกินกันไหมเนาะ เออ ผัดขิงเนาะ ขณะนี้ก็เป็นน้ำแข็งอยู่ นี่เป็นน้ำแข็งแล้วเพื่อนๆจ๋า นี่เป็นน้ำแข็งแล้วอะ อันนี้ก็จะมาไว้ข้างนอก เป็นประมาณนี้ มาไว้ข้างนอก โอ้ย แข็งแข็ง อ่า สี่องศาเนาะวันนี้เนาะ ห้าองศา มาดูตู้นี้ ตู้นี้ ตู้นี้ก็เป็น เป็นพวกผัก มันไม่มีตู้จะใส่ก็ต้องใส่ผักมานี่ โอ้ มันหนาวหลาย มันแข็งเบิดเลยนี่ อืม มันแข็งหมด อืม อันนี้มันเนาะ มันเทศ มันเทศบ้านเรา มันเทศบ้านเพื่อนแซ่บ เพื่อนเพื่อนจ๋า มังอื้อก็เป็นสีส้มเนี่ย มังอื้อสีส้มบ่ บ่ บ่แซ่บปานใด บ่มันปานใด บ่สู้ไอ้ บ่สู้บักอื้อสีคล้ายๆบ้านเฮานั่นแซ่บ เอาออกมาไว้ข้างนอก ทางนี้ โอ้ย ผักชี ผักชีตัวนี้ ผักชีบ้านเราแหม อืม บรอกโคลีผักพวกนี้มัน ต้องมาไว้ข้างนอกอย่างนี้เนาะ โอ้ยเพื่อนจ๋า ปิดไว้ก่อน เกี่ยวไว้เวลาลมมันพัดมันจะ ปลาใส่กล่องไว้มันก็จะแข็งเนาะ มันมันหนาวหลายเนาะพี่น้องจ๋า มือแข็งไปแล้ว โอเคจ้า คลิปนี้แค่นี้ มาอยากให้เบิ่ง <laughs> หม่องเก็บผักของพี่ใยแก้ว ก็ ย้อนแสงเนาะ ค่ะ ก็คลิปนี้บ๊ายบาย ขอบคุณขอบคุณค่ะ ที่ติดตามชมพี่ใยแก้วมาตลอด ขอบคุณขอบคุณมากๆ เข้าบ้านแล้วหนาว